สารพันธรรมชาติ PODCAST
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สารพันธรรมชาติ PODCAST ถ้าใครเคยขึ้นไปบนยอดเขาสูงๆของบ้านเรา อาจจะเคยเห็นนกตัวเล็กๆ สีเขียวสดใสแวบไปแวบมานะคะ หางยาวๆเป็นเอกลักษณ์เลย แต่การจะเจอตัวจริงเนี่ยบางทีก็ไม่ง่ายเหมือนกัน วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันค่ะ ชวนเจาะลึกเรื่องของนกกินปลีหางยาวเขียว หรือชื่อสากลคือ Green-tailed Sunbird เราจะมาดูกันจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ ทั้งงานวิจัย บทความ บันทึกการสำรวจต่างๆ เพื่อให้รู้จักนกสวย ๆ ชนิดนี้กันมากขึ้น
ครับ เป็นนกที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ด้วยรูปร่างหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือถิ่นที่อยู่ที่ค่อนข้างเฉพาะตัวมากๆ คือต้องเป็นป่าดิบเขาสูงเท่านั้นเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่หน้าตาเขาก่อนเลยนะคะ เห็นว่าตัวผู้เนี่ยสีสันแบบว่าสะดุดตามาก
ใช่ครับ ตัวผู้จะเด่นมาก หัวกับหางจะเป็นสีเขียวเหลือบๆ อมน้ำเงินนิดๆครับ แล้วก็มีแถบดำคาดหน้า ปีกก็จะออกเขียวๆไพรหน่อย ส่วนตรงคอท้ายทอยเป็นสีน้ำตาลแดง แล้วก็ท้องกับตะโพกนี่เหลืองสดเลยครับ เรียกว่าสีจัดจ้านมาก
ๆ โห ฟังแล้วครบเครื่องจริง ๆ ค่ะ แล้วตัวเมียล่ะคะ ต่างกันเยอะไหมคะ
สังเกตสำคัญนะครับคือตรงปลายขนหางของตัวเมียเนี่ยจะมีแต้มสีขาวๆ ซึ่งถ้าเรามองจากข้างล่างจะเห็นเป็นบั้งขาวๆชัดเจนเลย แล้วก็อีกอย่างคือมันไม่มีแถบสีเหลืองคาดตะโพก เหมือนนกกินปลีหางยาวชนิดอื่นๆ ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมากกว่า อันนี้ช่วยให้แยกชนิดได้ครับ แม้เป็นตัวเมีย
อ๋อ มีรายละเอียดให้สังเกตต่างกันไปนะคะ แล้วก็ยังมีความแตกต่างในระดับชนิดย่อยด้วยใช่ไหมคะ อย่างที่เจอบนดอยอินทนนท์
ใช่ครับ ตัวที่พบบนดอยอินทนนท์เนี่ยเป็นชนิดย่อยอังกาเนนซิส ที่พิเศษคือตัวผู้จะมีอกสีส้มสดเลยครับ สดมากๆ ต่างจากชนิดย่อยอื่นๆ ที่อาจจะเจอแถบหิมาลัยหรือที่อื่นๆ ที่สีส้มตรงอกจะจางกว่านี้หน่อยครับ
การที่มีชนิดย่อยต่างกันในแต่ละพื้นที่แบบนี้ก็ยิ่งตอกย้ำว่ามันเอ่อค่อนข้างจะปักหลักอยู่ในพื้นที่เฉพาะตัวจริง ๆ นะคะ แล้วถิ่นอาศัยหลักๆ ของมันนี่คือแบบไหนคะ ต้องเป็นป่าแบบไหนสูงแค่ไหน
หลักๆ เลยคือต้องเป็นระบบนิเวศป่าดิบเขาครับ หรือที่เรียกกันว่า Hill Evergreen Forest ระดับความสูงนี่สำคัญมากคือต้องประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเลขึ้นไป จนถึงยอดสุดๆ อย่างบนดอยอินทนนท์ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตรเลยครับ ช่วงความสูงระดับนี้จะมีพืชพันธุ์ที่เป็นแหล่งอาหาร แล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสมกับเขาที่สุด ซึ่งสภาพแบบนี้มันหาไม่ง่ายในพื้นที่อื่นๆของไทยครับ
ในบ้านเรานี่ถือว่าพบเฉพาะถิ่นมากๆเลยนะคะ เท่าที่ทราบคือมีรายงานจากแค่ สาม แหล่งหลักๆ เอง
ใช่ครับ ที่ชัดเจนก็คืออุทยานแห่งชาติเขาหลวงที่นครศรีธรรมราช อันนั้นจะเป็นชนิดย่อยออสตราลิส
ค่ะ แล้วก็ที่คุยกันไปคือดอยอินทนนท์ที่เชียงใหม่ เป็นชนิดย่อยอังกาเนนซิส
ครับ แล้วก็อีกกลุ่มประชากรหนึ่งที่สำคัญก็คือ พื้นป่าดิบเขาสูง แถบอุ้มผาง ที่เชื่อมต่อไปถึงแม่วงทางภาคตะวันตกของไทยครับ
อืม แต่เหมือนว่าข้อมูลส่วนใหญ่ที่เรามีจะมาจากดอยอินทนนท์เป็นหลักเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เหตุผลหลักๆ เลยก็คือเรื่องของการเข้าถึงพื้นที่นั่นแหละครับ ดอยอินทนนท์มีถนนขึ้นไปถึงยอดทำให้การสำรวจการศึกษาวิจัยทำได้สะดวกกว่า แต่ถ้าเป็นที่เขาหลวงหรือว่าป่าทางตะวันตก การเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ป่าดิบเขาหงสูงเนี่ยยากลำบากกว่ามากครับ ส่วนใหญ่ต้องเดินเท้าเข้าไปทำให้ข้อมูลจากประชากรกลุ่มอื่นๆ ยังมีน้อยกว่าพอสมควรครับ
ถึงจะเจาะจงพื้นที่แต่ถ้าไปถูกที่อย่างดอยอินทนนท์เขาว่ากันว่าเจอตัวได้ไม่ยากเลยแถมยังไม่ค่อยกลัวคนด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ในพื้นที่ที่คุ้นเคยเนี่ยอย่างตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ หรือว่าบริเวณที่ทำการอุทยานเนี่ยบนดอยอินทนนท์เราจะเจอเขาได้ค่อนข้างง่ายเลยครับ บางทีก็เข้ามาหากินน้ำหวานจากดอกไม้ใกล้ๆตัวเราเลย
น่ารักจุงเลยค่ะ แล้วนอกจากน้ำหวานแล้วเขากินอะไรอีกไหมคะ
กินแมลงด้วยครับ พวกแมลงเล็ก ๆ ตัวอ่อนแมลงก็เป็นอาหารสำคัญเหมือนกัน แล้วก็มีพฤติกรรมที่น่าสนใจคือ เรามักจะเจอเขารวมฝูงหากินไปกับนกเล็ก ๆ ชนิดอื่น ๆ ด้วยครับ เป็นฝูงผสมที่เรียกว่า bird wave
อ๋อ ที่เหมือนรวมตัวกันช่วยกันหาอาหาร ช่วยกันระวังภัยเหรอคะ
ใช่เลยครับ เป็นกลยุทธ์ที่ช่วยเพิ่มโอกาสเจออาหาร แล้วก็ช่วยกันสอดส่องนักล่าไปในตัว เป็นพฤติกรรมที่พบได้บ่อยในนกป่าหลายชนิดครับ นกกินปลีหางยาวชนิดอื่นก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
ฟังดูเป็นนกที่ปรับตัวเก่งในถิ่นของเขานะคะ แต่สถานการณ์อนุรักษ์นี่สิคะ เป็นยังไงบ้างน่าเป็นห่วงไหมคะ
อันนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือถ้าดูสถานภาพในระดับโลกหรือ global status ตาม ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ย นกชนิดนี้ยังเป็นแค่ least concern หรือว่าเป็นกังวลน้อยที่สุด เพราะว่าโดยรวมแล้วมันมีการกระจายพันธุ์ค่อนข้างกว้างขวางตั้งแต่แถบเทือกเขาหิมาลัย ต่อเนื่องมาถึงจีนตอนใต้ แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศเลยครับ
เอ้า แต่ว่าทำไมในไทยถึงน่าเป็นห่วงล่ะคะ
คือพอมาดูเฉพาะในประเทศไทยเราเนี่ย สถานการณ์มันต่างออกไปครับ ตามการประเมินของสำนักงานนโยบาย และแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ล่าสุดจัดให้อยู่ในสถานะ near threatened หรือใกล้ถูกคุกคามครับ
โห ต่างกันเยอะเลยนะคะ จาก แอล ซี มาเป็น เอ็น ที แสดงว่าประชากรในไทยนี่มีความเสี่ยงสูงกว่าที่อื่นมาก การที่มันอยู่แค่บนยอดเขาสูงไม่กี่แห่งแบบนี้ พอมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คงกระทบหนักเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ความเปราะบางมันมาจากตรงนี้แหละครับ คือถิ่นอาศัยที่จำเพาะมากๆนี่เอง ภัยคุกคามทั่ว ๆ ไปที่มีต่อป่าอย่างการสูญเสียถิ่นอาศัย ป่าเสื่อมโทรม การรบกวนจากมนุษย์ หรือแม้แต่ผลกระทบจาก climate change ที่เรากังวลกันอย่างเอ่อเรื่องอุณหภูมิที่สูงขึ้น หรือชนิดพืชบนดอยที่อาจจะเปลี่ยนไปแบบนี้ครับ
อย่างเรื่องอุณหภูมิที่สูงขึ้น หรือชนิดพืชบนดอยที่อาจจะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พวกนี้ล้วนส่งผลกระทบโดยตรงต่อนกที่ปรับตัวมาอยู่กับสภาพแวดล้อมเฉพาะแบบนี้ได้ง่าย แล้วก็อาจจะรุนแรงกว่านกที่ปรับตัวได้กว้างกว่ามากๆครับ
เพราะฉะนั้นการสำรวจติดตามประชากรอย่างกิจกรรมนับนกบนดอยอินทนนท์ที่ทำกันอยู่เรื่อยๆ นี่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการเฝ้าระวัง
สำคัญมากครับ เพื่อให้เราทราบแนวโน้มประชากร แล้วก็วางแผนอนุรักษ์ได้ทันท่วงที
สรุปแล้วนกกินปลีหางยาวเขียว ก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของป่าดิบเขาบ้านเราเลยนะคะ สวยงามมีเอกลักษณ์ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเปราะบาง เพราะว่าโลกของมันจำกัดอยู่แค่บนยอดดอยไม่กี่แห่งจริง ๆ
ใช่ครับ การดำรงอยู่ของนกชนิดนี้ มันสะท้อนถึงความสมบูรณ์ ความพิเศษ แล้วก็ความเปราะบางของระบบนิเวศป่าดิบเขาระดับสูง ในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีเลยครับ
พอฟังแบบนี้ก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่าในวันที่โลกเราเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องสภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิบนยอดดอยที่สูงขึ้น หรือรูปแบบป่าที่อาจจะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิ อีกพื้นที่เล็กๆ ที่เคยเป็นเหมือนเกาะบนยอดเขาสูง ให้พวกมันอาศัยอยู่เนี่ย มันจะยังคงเหมาะสมต่อไปไหม หรือว่าจะหดแคบลงไปอีก อนาคตของนกน้อยๆที่ปรับตัวมาทั้งชีวิตเพื่ออยู่บนนั้น จะเป็นยังไงต่อไป อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่เราคงต้องช่วยกันหาทางดูแลรักษาบ้านของพวกมันต่อไปนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเนื้อหาที่เรานำเสนอ สามารถช่วยสนับสนุนช่องของเรา โดยการกดปุ่ม subscribe หรือกด like เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สารพันธรรมชาติ PODCAST